ไปคุยกันกับคุณพ่อคุณแม่
อ่ะโอ้
แล้วก็พี่ไทด์แต่ว่าทีมแบบไม่ได้อยู่ด้วยในเหตุการณ์ณตอนนั้น
เออเออเออ
ก็เลยไม่รู้ว่าคุยอะไรกันบ้าง แต่ว่าหลังจากที่คุยกันอะไรเงี้ยพี่เขาก็บอกว่าโอเค คุยแล้วพ่อแม่ก็ไม่ได้ว่าอะไร
อายุเท่าแม่ไหมลูก
อ๋อ <laughs> แรง
เท่ากันไหม
เท่ากันค่ะ
ใช่ไหม เมื่อกี้แม่บอกอยู่
<laughs>
เอา
ว่าอายุเท่าแม่
อายุเท่าคุณแม่
ปีเดียวกันค่ะ
ปีเดียวกับแม่
รุ่นเดียวกัน
ปี
เพราะฉัน
เออ
เดียวกัน
ก็เหมือนกับมีเพื่อนอะเนาะแม่เขาก็คุยภาษาเพื่อนได้อะเนาะ
ใช่
ก็คุย
ก็รู้ว่าต้องคุยยัง
เออ
ค่ะ
ไงแหละบุโกะว่าผู้ใหญ่เขา
จริงๆฮะ
เนอะ
คุยกันอ่ะ
จริงๆแล้วหนูเองตลอดระยะเวลาสามปีที่ผ่านมาไม่เคยปิดแต่แค่คนไม่เคยมีใครถามคนไม่มีใครคิดคนไม่มีใครโฟกัส
ไม่ปิด ใช่ ค่ะ ไม่ไม่มีคนไม่มีคนถาม ใช่
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่มีใครโฟกัสทั้งๆที่ก็ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด
ใช่แต่ว่าคนรอบข้างหรือคนที่สนิทกันนะคะก็ก็จะรู้อยู่แล้วนะคะ
จะรู้ อ่า
อย่างพี่ๆอาสามูลนิธิร่วมกตัญญูอะไรอย่างเงี้ยก็จะทราบกัน
ก็ทราบมานานละ
ทราบมานานแล้วใช่ค่ะ
อ๋อ
ในปีหกหกทับทิมเคยออกมายับยับว่าอยู่ในโหมด Lucky in Game
เออ
ใช่ไหมในปีหกหกก็สองปีที่แล้วนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ลัคกี้
แล้วก็